ออนดวงพรสะใภ้ตระกูลดังปารองเท้ากลางกรุง
กูไม่ได้เป็นเพื่อนมึง กูไม่เคยเป็นเพื่อนมึงเอามึงรู้ไหมกูเป็นใคร มึงก็จำหน้ากูไว้นะ
ที่แท้ไม่ใช่ใครที่ไหนคือภรรยาของตั้มวิชยะ ลูกชายดวงดาวจารุจินดานี่เอง โดยจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดก็มาจากโมนาคู่กรณีที่ได้โพสต์ข้อความระบุว่า เคยมีปัญหากับหญิงสาวฝั่งตรงข้ามที่หึงโฮสคนโปรดจนป๊อปคอร์นลอยข้ามโต๊ะเมื่อ2 เดือนก่อนใน RCA พร้อมรั่นประโยคเด็ดถามรู้ไหมตูเป็นใคร
เอามึงรู้ไหมกูเป็นใคร ไปโรงพักเลย ไปไปไปด้วยกัน ไปโรงพัก มึงก็จำหน้ากูไว้นะ
และล่าสุดมาเจอกันอีกในสถานบันเทิงย่านเอกมัยแม้โต๊ะจะอยู่ไกลกัน แต่ฝ่ายสะใภ้ดาราก็เป็นคนเดินมาหาเรื่องก่อนกลายเป็นความอลหม่านอย่างที่เห็น ฟังแล้วก็บอกเลยว่าคงไม่จบกันง่ายๆหนังคนละม้วนเพราะทั้งสองก็เชื่อว่าฝ่ายตนเองถูกต้องมีพยานในมือและพร้อมจะไปสู้กันในกระบวนการอีกด้วยส่วนในโซเชียลนั้นก็แลกกันไปคนละหลายๆหมัดเลยประเด็นเรื่องรองเท้าโมนาระบุว่าเมียดาราเป็นคนปาส้นสูงมาใส่ก่อนแต่เธอหลบทันรองเท้าไปโดนแขนพี่ผู้ชายที่เข้ามาห้าม
พอแล้วพอแล้ว
มันโดนผมนะ มันโดนผมนะ
โมนาเป็นคนออกค่ารักษาพยาบาลให้พี่คนนั้นเองนอกจากนี้เพื่อนของเธอก็ยังโดนรองเท้าจากฝั่งนั้นปาใส่จนแขนช้ำทำเอาโมนาต้องตอบกลับด้วยการปาคืนจึงเป็นที่มาของโพสต์ที่ออนตามหาคนปารองเท้าใส่หัวเธอนั่นแหละแถมความวัวยังไม่ทันหายความควายก็เข้ามาแทรกกับประเด็นที่ออนไปใช้คำเรียกโมนาถึงเพศสภาพพร้อมล้อเลียน
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
มึงชื่ออะไรอีกระเทยอีกระเทย
ทำเอาสังคมไม่เห็นด้วยเพราะสมัยนี้เท่าเทียมกันแล้วไม่ควรไปดูหมิ่นเขาแบบนั้นและโมนาก็ได้ปิดท้ายด้วยโพสต์แซ่บๆว่าอย่าทำตัวเป็นผู้ถูกกระทำอย่าสตรอเบอรี่คนเขาดูออกจากนั้นไม่นานฝั่งออนก็ออกมาเคลื่อนไหวว่าได้เข้าไปร้องเจ้าหน้าที่เอาไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่อคืนขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้กันงานนี้เธอจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดพร้อมยืนยันด้วยว่าฝั่งเธอและเพื่อนไม่มีใครเริ่มก่อนเป็นฝ่ายโมนาต่างหากที่เข้ามาหาเรื่องและปารองเท้าใส่ด้านออนพยายามจะเข้าไปเจรจาดีๆแต่ด้วยอารมณ์ที่เดือดดาลของฝ่ายนั้นทำให้คุยกันไม่รู้เรื่องและฝ่ายนั้นก็ยังถามเธอซ้ำๆด้วยว่าไม่รู้หรอว่าตูเป็นลูกใครแต่ตอนโพสต์คลิปกลับตัดแค่เฉพาะช่วงที่เธอโต้กลับทำให้โซเชียลเข้าใจผิดคิดว่าเธอเป็นคนหาเรื่องทั้งที่ความจริงคือไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเลยส่วนคำว่ากระเทยที่รั่นออกไปนั้นก็เป็นหลังจากที่อีกฝ่ายเรียกเธอว่ากาจุดๆๆก่อนยืนยันว่าเธอไม่ได้เหยียดใครแค่ตอบโต้ไปตามสถานการณ์ฟังแล้วชาวเน็ตก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้ควรจะส่งไปออกโหนกระแสหรือฟ้ามีตาดีที่แน่ๆออนเธอก็เป็นคนที่เก่งโปรไฟล์ไม่ธรรมดาเคยเป็นอดีตพริตตี้และพิธีกรดังคบหาดูใจกับตั้มมานานกว่า7 ปีก่อนจะเข้าพิธีวิวาห์ไปเมื่อปี 2565 ถึงจะแต่งงานแล้วแต่เธอก็ยังดูแลตัวเองดีไม่เปลี่ยนสวยสะพรั่งเลยทีเดียวค่ะ